ดูครับนี่เลย บอลลูนตัวใหญ่ๆ อ๋อใหญ่ไปใหญ่ดูเอานะครับ สั่งทำได้นะครับนอนี่ ไปร้อนไปยืนอีกทีแก้วเบียร์ เดี๋ยวดูแก้วนะครับเป็นแก้วเลย นะสนใจสั่งทำได้นะนี่เลยดูแก้วใหญ่ นี่เลย นะ นะครับเป็นเป่าลม นะเป่าลม อันนี้พระจันทร์ พระจันทร์นะครับ ซุ้มโค้ง เราทำได้ทุกแบบนะทำได้ตามแบบนะดูซุ้มโค้งซุ้มใหญ่นะ ซุ้มใหญ่อยู่นะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องกลับกล้อง นี่เลยมหกรรมบอลลูนนานาชาติในลูกค้าเขาสั่งมานะครับ อันนี้ เป็นตัว ชนเผ่าสวยเลยนี่ลูกค้าเขาออกแบบมาให้ เขาออกแบบมาให้นะครับนี่ ตัวนี้สวยนะ นี่นะ ลูกค้าออกแบบมาให้เลยอยากได้แบบนี้อยากได้แบบไหนบอกได้ นี่นะครับนี่เลย สนใจสั่งได้นะได้ทุกได้ทุกตัว
อ๋อมันติดสองขาเหรอพี่ลุง